สวัสดีค่ะพ่อ
ครับ สวัสดีครับ โจพารวย
ค่ะพ่อ เป็นจั่งใดพ่อ
โอ้ ว่าไปจังหวัดจันทน์ อยู่สวนทุเรียน ไปนอนอยู่บ้านพักคนงาน พอมาฝันเนี่ย
ฝัน โอ้ ฝันแล้วเหรอติพ่อ
ฝันดี ฝันดี ฝันดี
โอ้ย ข่าวดีนั่นนี่ไหม ฝันดี ฝันดี ว่าซั่น
ฝันดี เชิญชวนเอฟซีออกมากดไลค์กดแชร์ดู
อ๋อ
จัก 5 นาที จัก 8 นาที
8 นาที 10 นาทีเนาะค่ะ
เออ ยังสิเฉลย
ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนาะค่ะพ่อเนาะ
ไอ้โจว่าไปเลย ใกล้ๆ ยัง คุณพ่อยังสิบอก
<laughs> ใกล้ๆ ยังสิบอกเด้ ป๊าด โดนเลขลาวเพิ่นก็เข้าเนาะ ลาวก็เข้า 8431 ออกล่างไหม ลาวคุณพ่อ เข้าตัวทูบเผลอบ่ได้นี่นี่ไหม เผลอเป็นออก
เผลอบ่ได้คือกันแหละ
เนาะ เผลอก็ออกปั๊บเลย
เผลอออกปั๊บเนี่ย ด่ามัน
<laughs> เนาะ สรุปตัวเลขแล้ว พ่อดาบเซียน คุณพ่อดาบเซียนระยอง
เดี๋ยว ถึงเลขวิ่งก็ถึงบนถึงล่างว่าแม่นบอกว่างั้นน่ะ
เบ้ยนะ เลขวิ่งก็
เลขลาว
เข้าหมดเนาะ ลาวเนาะ
หมดเนาะ
โอ้ย เผลอแป๊บเดียวออกละ ข้ามงวดหนึ่ง กำลังนั่นอยู่ โอ้ย คันมันออกงวดต่องวดก็สิคักเนาะพ่อเนาะ
ก็ธรรมดาแหละล่ะ เฮาก็บ่แม่นศาลธรรมนูญเนาะ เฮาบ่เป็นเทวดา
<laughs> ศาลรัฐธรรมนูญเด้
เป็นแนวทางของหมู่นี่
จ้ะ
แต่ไอ้ก็ติดตามแล้วก็ต้องหมุนกับหลังนำ
แม่นอยู่
นี่ไผบ่ฮู้หรอกว่ามันสิมาแบบไหนน่ะ
ของ
แต่ว่ามื้อนี้นั่น บอกว่าฝันดีเด้อ
โอ้ ฝันแล้วบ่พ่อ ฝันแล้ว
ฝันดีสุดๆ เลย กุมารทองทั้งห้าน่ะ มานอนแต่หลับตื่นมาหยอกแล้วก็มาบอกเลขสามตัวตรงซ้ำ
ปาด
หางเดียวพร้อม
ปาด ปาด ปาด
เอาถึง 8 นาที 9 นาที ยังสิบอก
<laughs>
คุยไปโลด
ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แล้วกัน เป็นกำลังใจให้กับทางช่องเนี่ยเด้อ เอฟซีเด้อ มื้อนี้พ่อดาบอารมณ์ดีมากเลย ฝันดีพร้อมนะ ปาด ไปนอน
แล้วก็ฝันกลางวัน ซองแรกซ้ำนะ
ค่ะพ่อ ซองแรก
ซองแรกซ้ำนะ ซองอื่นมาได้ นอกจากพรุ่งนี้แหละ
ซองแรกตลอดนะพ่อเนาะ
แม่น
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นำแน่เด้อกันเด้อ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เป็นกำลังใจให้นำกันไปนำกันเนาะพ่อเนาะ ให้ร่ำให้รวยไปนำกันเนาะ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ป๊าด คือฝันดีเลขสามตัวว่าซั่น ฝันกลางวันพร้อมบ่นี่ ซ้ำบ่พ่อ แม่นบ่
โอ้ย กลางคืนตัว
อ๋อ ฝันกลางคืน
กลางวันบ่ดีได้ฝันบ่ได้ตอบโทรศัพท์เนาะ
อ๋อ <laughs> ฝันกลางคืนก็สิมื้อคืนนี่ตัว มื้อวานนี่วันพระนี่ค่ะพ่อ
นั่นแหละ
ป๊าด
ของแท้เลยล่ะ
เนาะ อันนี้ก็คือสิเป็นเลขฝันเนาะค่ะ เลขความฝันวันพระ คืนวันพระฝันย้ำเนาะ กุมารทั้งห้ามากระซิบทั้งห้าเลยบ่พ่อ
มาหยอกพร้อมแหละ หยอกไปหยอกมาก็บอกเลขเนาะ
โอ้ย มาหยอกพร้อมอีกต่างหาก <laughs> ปาด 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 เดี๋ยวเด้อ เอฟซี นี่ของ
บาดนี่แหละบาด
ฮะ
พี่น้องอยู่เมืองไทย พี่น้องอยู่ต่างประเทศน่ะ สิได้เห็นคลิปโจพารวยนี่
เนาะ
มันสิบ่ได้จักแสนซับอยู่วะ
ปาด ได้ถึงแล้ว
ว่าหยังความฝันนี่เป็นจริง บ่ได้เว้าเล่นเด้อ สามารถเอากระสอบปานใส่รถเงินน่ะ
ปาด เพราะว่ากระสอบปานใส่รถซั่น
บ่ได้เว้าเล่นเด้อพี่น้อง
ไม่ได้พูดเล่น บ่ได้พูดเล่นนะ แปลเป็นไทยพร้อมนี่
ความฝัน ความฝันนี่มันไม่ได้ฝันง่ายๆนะ
แม่นอีหลีล่ะเนาะ ฝันหนึ่งฝันจำได้กับฝันจำบ่ได้ แล้วก็ทั่วสิฝันอีก
ไม่ ฝันจำบ่ได้ มันคล้ายๆกับว่าสะเดิดนะ สะเดิด สะเดิดลุกตื่นขึ้นมานะ มันคล้ายๆลางๆไป อันนี้ มันบ่ได้สะเดิดเลยพี่น้อง ฝันแบบตรงๆนี่แหละ
ป๊าดโธ่ เป็นน่ะ เข้ามาเด้อ เอฟซีเด้อ อย่าพลาดเด้อ คลิปนี้
แดงจึ่งขึ่งนี่แหละ
แดงจึ่งขึ่งอีกต่างหาก เดี๋ยวก่อนที่จะไปฟังความฝันของคุณพ่อเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดสิพูดถึงซองละ 10 สลึงกับคุณพ่อไปก่อนเนาะค่ะ ซองละ 10 สลึงเนี่ยก็คือ 01 แต่ต่องวดเลยดีค่ะนี่ แล้วก็วิ่งบนล่างพ่อให้ 0 กับ 5 เนาะค่ะ แล้วก็สามตัวมี 501 กับหกประตูเนาะค่ะ อันนี้กับหกประตูคือ 501 510 105 150 015 051 เนาะค่ะเนาะ อันนี้คือเลขสามตัว สองตัวก็มี 11 51 01 05 ส่วน
บอกเลขผู้ใหญ่ใจดีนำเลยเด้อ
จ้ะ ส่วนเลขข้างล่างก็จะเป็นเลขผู้ใหญ่ใจดีทั้งหมดเลยแม่นบ่พ่อ เลขล่างก็มี 40 45 60 65 เนาะค่ะ แล้วก็ลอตเตอรี่เนาะค่ะ เลขลอตเตอรี่ที่กุมารทั้งห้าลุ่มไปใส่กองเดียว กองนั่นมี 25 ใบ ในตัวเลขในกองนี้ก็มี 931 501 เนาะค่ะ อย่าลืมตัดเอาในนี่นำเด้อค่ะ ในนี่ก็มีเบิดที่นี่ 1501 อันนี้ก็ 510 นี่ เนี่ย มีหมดเลย มักหลัก เอาหลักร้อย เอาหลักพันไปใส่กับหลักสิบ หรือสิเอาหลักร้อยไปใส่กับหลักสิบก็ได้ คือจั่งงวดที่แล้ว งวดที่แล้วมีหลักพันกับหลักสิบ แล้วก็หลักร้อยกับหลักสิบที่ออกไป งวดที่แล้วเนาะ อันนี้อธิบายเว้าไปรอบนึงแล้ว เนี่ย อันนี้ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ ในการหยิบจับหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เอาความฝันนี่ละ เลขมาจากความฝัน มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ละ ที่เรามองไม่เห็นนี่แหละ เอาไปเข้ามาหลายงวดแล้ว <laughs> ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนาะค่ะ แนวทางตัวเลข แนวทางในการหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2567 จากคุณพ่อดาบเซียนระยอง ด้วยความปรารถนาดีจากคุณพ่อเนาะ อยากให้ทุกคนได้นำกัน สามตัวก็เข้ามาแล้วค่ะ สองตัวก็เข้ามาแล้ว เลขวิ่งบนล่างก็เข้าแล้วเนาะ ไปทั้งเพื่อนบ้าน สามตัวก็ไปแล้ว สองตัวก็ไปมาแล้ว ทั้งเพื่อนบ้าน <laughs> โอ้ย มานี่ขอวันที่ 16 นะคะเนาะ 16 สิงหาคม 2567 แต่ว่างวดนี้เลขบ่ดังบ่อั้นนี่เนาะพ่อเนาะ ตัวนี้เนาะ
แม่น
บ่ดังบ่อั้น โอ้ย
ซื่อๆ เงียบ
ๆ เนาะ จังซี่ล่ะ จังซี่ล่ะ จังเป็นตามักเนาะ เอาให้โซ่ไปนำ แล้วก็เอาเขามานำเนาะ
คือกันล่ะ คือกันกับ 503 มันแหละ
งวดนั้นออก 503
เดี๋ยวนี้เจ้ามือเนี่ย ฟ้อน ฟ้อนแบบสบายใจเลย มา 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 มา
<laughs> กวักให้เขาไปหาบ่ค่ะพ่อ
เออ มา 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 บ่ย้าน
เบ้ยเนาะ
บ่ย้านคุณพ่อเลย คุณพ่อดาบเสียเรื่องบ่ย้าน
ว่า แต่ว่างวดว่าหัน แต่งวดว่าหันย้านแม่นบ่
เออ
ผิด
แต่งวดนี้บ่ย้าน
ผิดกับงวดก่อนๆ เนาะค่ะเนาะ ป๊าดโถ <laughs> คือบ่ย้านแท้งวดนี้ คือว่าจังซั่น คือว่าจังซั่นพ่อ
บ่ อันคนดัง คนดังเขาออกคลิป หลายคลิปอยู่เด้ มื้อหนึ่งออกตัวนี้ มื้อหนึ่งออกตัวนี้นะ เอาไปมาเจ้ามือเขาสับสนเด้ จักสิอ่านตัวใดนะ
<laughs> โอ้ยเนาะ
ก็เลยเผลอเด้ ก็เลยเผลอของเลขคุณพ่อบาดนี้
เออ บาดนี้ ซ่อง
เอาพี่น้องเตรียมกระสอบถุงปุ๋ยใส่กระสอบปานใส่รถเงินนั่น
ทุกรอบ ทุกรอบพ่อจะฉายาเนาะค่ะ ฉายากระสอบปุ๋ยกระสอบปานเนาะ ไปเพื่อนบ้านกระสอบปาน กระสอบปานก็เข้ามาแล้ว กระสอบปุ๋ยก็เข้ามาแล้ว สามตัวก็มาแล้วเนาะพ่อเนาะ สองตัวก็ไปมาแล้ว ข้ามโขงก็ได้ บาดนี้กลับมาหาเพื่อน มาหาบ้านเฮาบาดนี้ รัฐบาลไทยเฮานี่บาดนี้
เอ้า ก็ได้ท่านฉายาขวัญใจประชาชนบ่เนาะ
แม่น เขาเพิ่นให้ขวัญใจประชาชนแล้วบ่พ่อ ฉายา
เพิ่นให้แล้ว
โอ้ยนะ
เพิ่นยังบอกว่าคุณพ่อเนี่ยไปลง สส. พรรคขวัญใจประชาชนเลย เพิ่นบอกอะ
โอ้ยพ่อ อันนั้นนี่อย่าฟ้าวเว้าการเมืองเนาะ <laughs> เว้าเรื่องตัวเลขก่อน
อันนี้พี่น้องเพิ่นบอกมา
บ่ เว้าหยอกกันเนาะ นี่เว้าเล่นเนาะ
เว้าหยอกกัน เว้าหยอกเนาะ หัวม่วนเนาะ
จ้ะ เว้านัวหัวม่วน
คันอยากมักอีหลีเนี่ย ลองเขาจักแสนคนนะพี่น้อง แสนคนเลยน่ะ
เขามาเบิ่ง
จังสิลง จังสิลงให้
บ่ได้ไลฟ์สดเด้อพ่อ
ยาก ยังสวนตลอดเรื่อง ยากหลายเด้
<laughs>
เล่นการบ้านกับเมียยังหนียากเนาะ
บ่ได้ไลฟ์สดเด้อค่ะ แต่ว่าเป็นคลิปค่ะ เฮ็ดเป็นคลิปก็ดีคือกันน่ะ เนาะพ่อเนาะ
แม่น
ให้เพิ่นเบิ่งคลิปโลด
เว้าแบบนี้แหล้ว เว้าบ้านๆ เว้าโป๊กๆ ไปแล้วบ่ได้ผิดกฎหมายเด้ล่ะ
แม่นอยู่ค่ะ <laughs> ฟังสบาย พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮา
สบายอารมณ์แหล้วพี่น้อง คันมักก็เข้ามากดไลค์กดแชร์
คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์
ให้เห็นเบิดสู่ผู้สู่คน
<laughs>
บอกก็นั่งยิ้มเป้ยเป้ยแหละ พอกลับมาจากจังหวัดจันทน์เนี่ย พอมานั่งอยู่บ้านเนี่ย อยู่อัน ภูมิอยู่ตรงนี้บ้านพักส่วนตัวของพ่อเนาะ
อ๋อ ค่ะพ่อ โอ้ย ภูมิมันก็แน่นอนคือกันเนาะ มาอยู่ เพิ่นก็ให้มาอีหลีอยู่เนาะ เพื่อนบ้านก็ได้ เนี่ย เดี๋ยวเด้อ เพื่อนบ้าน มื้อนั้นก็พูดไปรอบนึงแล้วเนาะค่ะ เพื่อนบ้านของคุณพ่อมาอีหลี แต่ว่า
พ่อบ่รู้เด้ พ่อบ่ได้ไปติดตามเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านน่ะ
แต่ว่ามาอีกรอบนึงไหม เป็นที่น่าเสียดายอยู่ โอ้ย คันมารอบวันพุธเนาะ คนแฮงสิถืกหลายเนาะพ่อเนาะ คันมารอบวันพุธเนาะ
ครับผม
เลขธูป เลขไอ้อันนั้นไหม เลขไอ้ หางประทัดเห็นไหม เลขหางประทัด 271 ข้างล่าง 43 เลขลาวไปไว้ไสแน่หมดแล้ว
เขาเจ้ามาใส่ถุงกระสอบปุ๋ยแล้ว เงินประเทศลาว
ได้ บางคนกันเพิ่นตามเพิ่นสิได้อยู่นี่เนาะค่ะพ่อเนาะ
ได้ ได้ล่ะ เขาเจ้าก็ตามบ่พลาดดอกเลขอะ ก็บอกว่าเลขวิ่งลาวกับบ่หลุดเด้อล่ะ เลขวิ่งลาวนี่
เนาะ 4 ก็มาอยู่
อิง 2 อิง 2 บน อิงล่าง 4 ก็ไปตลอด
เนาะ นี่เด้ ของพ่อดาบให้มา อันนี้พูดถึงเพื่อนบ้านแล้วค่ะ เพื่อนบ้าน พูดถึงเพื่อนบ้านอีกแล้ว 271 หางประทัด ข้างล่าง 43 แต่ว่าบ่ได้ออกวันพุธ มาออกวันศุกร์ ข้างบนก็คือ 431 431 ข้างล่างออก 84 อู้ สามตัว ป้าน เพิ่นให้
มันออกตัวใดล่ะ เมื่อวานนี่
เมื่อวานนี่ออก 9284 ข้างล่างออก 92 อายุเพิ่น
ฮะ
ข้างล่างมันออก 92 ออกอายุพระพันปี
ก็แสดงว่าเข้าอยู่เลขเนาะ
18 นะ ให้ยังแน่นี่ ลาววันที่ 12 เมื่อวาน
มันก็เข้าวิ่ง 2 บนน่ะดิ
นี่เด้ เออ เพิ่นให้วิ่งบน 2 ล่าง 4 นี่เด้
วิ่งล่าง 4 น่ะ
ลาวพ่อ เอ้า เข้าอยู่ตัวนี้พ่อ ลาวพัฒนาไหม
เข้า เข้า เข้า
เนี่ย ข้างบนออก 248 ข้างบนออก 248 ข้างล่างออก 92 อุ้ย ให้ 26 ไหม
คุณพ่อโทรหาลูกไผ่ ให้เขาซื้ออัน 483 บ่
บ่
หกประตูอะ บ่ได้บอกเขาซื้ออัน 482 มันบ่มี เลขตัวนั้นมันบ่มี ก็เลยบ่ได้บอกเขาไง
แต่ว่าเลขเมื่อวานนี่ เลขอย่างนะ 721 217 อย่างนี่ ปิดเด้ <laughs> ลาวก็มีบ่รับคือกัน
มันไปออกตัวนั้นบ่
บ่ อันนั้นลาวเพิ่นบ่รับแหม มื้อวานนี่ 721 271 นี่ เลข 1221 นี่ เขาเจ้าบ่รับเลยเด้
มันดังไง มันออกไอ้ 2112 เนี่ยมันออกไอ้เลขอิหยังล่ะ เลขสัตว์นั่นน่ะ มันออกตลอดตลอดเด้ ไอ้ 112 น่ะ
อ๋อ บ้านเฮาบ่เล่น เฮาบ่ซื้อแหม บ้านเฮา บ้านเฮาบ่ซื้อ แต่ว่าเลขของพ่อมี 2 มี 5 มี 6 มี 9 แล้วบ่เนาะ คันจับด้วยกันก็ 29 92 นี่ก็มีอยู่นี่ นี่
มันก็ถือเบิดเลยน่ะ
เนาะ 29 26 อันนั้นไปจับ 26
มันเป็นเลขประจำวัน
แม่นอยู่ เลขประจำวันมา
ที่ว่ามันเลขประจำวันมันออกตลอด
ให้ล่าง
เขาก็บอกให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยจับเอา
ให้ล่าง 4 แต่ 4 ขึ้นบนเนาะค่ะ แต่ว่าบน 2 มาตรงๆ เนี่ย 2 มา อันนี้คือเพื่อนบ้านเนาะค่ะ เพื่อนบ้าน เมื่อวานนี้ที่พ่อให้มาเนาะ เลขวิ่งเข้าอยู่เนาะค่ะพ่อ อันนี้ก็คือของมัน อันนี้ก็คือ
ไม่ครับ มันไอ้เลขพัดออกจากศูนย์มา มันติด 8 ติด 8 กับติด 4 ไปมา 4 แล่นขึ้นบนไง การสั้นก็ว่าเป็นเต็มแตกแบบตรงๆ เลยแหละ หวยน่ะ
เนาะ เอา
แต่ก็ยังคือเก่าเด้อ หวยลาวยังคือเก่าล่ะ ยังคือเก่าเลย ไอ้ 43 34 ระวังเด้อ
เนาะ ระวังมันสิลอยหลังอีกเนี่ย
ระวังมันสิลอยหลังเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวเด้อ บัดนี้แอดสิเปรียบเทียบแล้วก็สิเปรียบเทียบเลขสลากกินแบ่งลอตเตอรี่ ของงวดที่วันที่ 1 สิงหาคม 2567 เนาะค่ะ อันนี้กำลังให้เพิ่นเบิ่งนำ พ่อกางสองแผ่น ก็คือของงวดที่แล้ว 224616 เนาะค่ะ ชุด 42 ใบ บัดนี้งวดนี้ชุดที่ 25 ใบ ก็คือ 931501 เนาะค่ะ อ่ะ งวดที่แล้วออก 46 ล่าง 46 ข้างล่าง เลข 4 อยู่หลักพัน เลข 4 อยู่หลักพัน เลข 6 อยู่หลักร้อย งวดนี้เลข 1 อยู่หลักพัน เลข 5 อยู่หลักร้อย ก็คือ 15 บาดนี้ ข้างบนออก 041 เลข 4 ก็อยู่หลักพัน เลข 1 อยู่หลักสิบ บาดนี้คันสิเอาเลข 1 อยู่หลักพันก็คือ 1 เลข 0 ก็สิอยู่หลักสิบก็คือ 10 อันนี้ก็คือคันแม่นว่าลอตกุมารเพิ่นลุ่มซี้แหม ลุ่มซี้ใส่กล่องที่ 25 ใบ ก็คือเบิ่งเปรียบเทียบเนาะค่ะ แอดให้เบิ่งเปรียบเทียบ
นั่นแหละ ให้เขาเจ้าเปรียบเทียบแบบนั้นแหละ
ว่า
แต่ว่าก็มีคุณพ่อคุณแม่อยู่จังหวัดประจวบ โทรว่าบางแรง โทรมาว่าเพิ่นถืก 20 บาทอยู่
บ่ ถูกนำ
เพิ่นตัดเบิด
บาดนี้อย่าลืมเด้อ เอฟซี หลักไหนคือหลักใดเนาะค่ะ อันนี้ก็เบิ่งใส่กันก็บ่แน่เนาะค่ะ หรืออาจจะเปลี่ยนหลักก็ได้ <laughs> หรืออาจจะเปลี่ยนหลักเนาะค่ะ คันบ่อยากพลาดก็เอาหมดทุกหลักซะ แต่ว่าที่แน่ๆก็ 01 ล่ะ ซองละ 10 สลึงก็คือ 01
ที่แน่ๆ ถ้าเบิ่งความฝัน ถ้าเบิ่งความฝัน
รอดูความฝัน ความฝันมื้อนี้ล่ะ ความฝันของคุณพ่อ
ถ้ามันได้ 8 นาที 9 นาทีก็
มันได้แล้วนี่พ่อ
เอาเลย
ได้ 19 แล้ว
ได้แล้วบ่
19 นาทีแล้วจ้ะ เอาเว้าให้เพิ่นฟังแหน่ค่ะพ่อ
ฟังพี่น้องบ้านนี้ ครับ สวัสดีช่องโจพารวย สวัสดีคุณพ่อคุณแม่สุผู้สุคนอยู่ในเมืองไทย อยู่ในต่างประเทศ นี่คุณพ่อดาบ กะเมื่อวานคุณพ่อดาบไปนอนอยู่จังหวัดจันทน์พี่น้อง กะนอนอยู่ในสวน บ่ได้สวนทุเรียนอยู่จังหวัดระยองเด้พี่น้อง พุ้นเด้อยู่จังหวัดจันทน์ บ่ได้ผมไป นอนอยู่พุ้น มันก็มีบ้านพักคือกัน แล้วก็มันมีคนงานคือกัน จุดนั้นพี่น้อง แต่กุมารนี่ กุมารทั้งห้านี่อยู่จังหวัดระยองนะพี่น้อง บ่ได้อยู่จังหวัดจันทน์เด้ เพิ่นไปหยอก เพิ่นไปเข้าความฝัน เพิ่นให้เลขตัวแดงจึ่งขึ่งพี่น้อง ตั้งใจฟังนะพี่น้อง แล้วก็จดไปนำ คันได้ฟังแล้วให้จดเอา นั่นก็คือ 015 เด้อพี่น้องเด้อ
ปาดโธ่
หางเดียวโคโลเลย
กุมารวาง
แดงจึ่งขึ่ง
โอ้ย กุมารวางใดพ่อ 015 ติ
เออ
015 บ่พ่อ
แม่น
โอ้ย กุมารเพิ่นไปวางใดพ่อ กระซิบวางใดพ่อ
โอ้ย ก็บ่ต้องบอกไปยาวดอก เว้าส่ำนี้ก็พอแฮงแล้วล่ะ
บ่
ยังว่ากุมารไปหาเนาะ
เนาะ
กุมารไปหา ไปหยอก ไปหยอก นอนก็คือในความฝันน่ะพี่น้อง บ่ได้เห็นแบบโตต่อโตหรอก ในความฝัน
จ้ะ เป็นความฝันเนาะค่ะเนาะ
แล้วเพิ่นไปบีบแข้งบีบขาให้แหละ
บีบแข้งบีบขาให้พ่อ
เออ บีบแข้งบีบขาให้ บาดเพิ่นสิกลับมาอยู่สวนทุเรียน อยู่อันหม่องท่องเที่ยวอยู่จังหวัดระยองนี่
จ้ะ
เพิ่นเลยบอกเลข
ค่ะ
ก็แสดงว่าเพิ่นมายาม บอกว่าบอกซื่อๆ เขียนให้แล้วตัวแดงจึ่งขึ่งเนาะ
ป๊าด เขียนใส่ให้สีแดงจึ่งขึ่งอีกต่างหาก
แม่น นั่นคือ 015
โอ้ย เดี๋ยววงเล็บไปเลยอะ ตีกรอบไปเลย
เอาละ เว้าซ้ำนี่แหละ เว้ามันโดนมันสิ เขาสิอ่านเนี่ยจะมือ
เอาเนาะ <laughs> ฟังเด้อ ฟังดีๆ เด้อ เดี๋ยวเจ้ามือสิอั้นเนาะ เจ้ามือสิอั้นก่อน ห้ามอั้นเด้อ
เห็นคลิปแล้วฟ้าวจัดเลยเด้อ ลอตเตอรี่ฟ้าวจัดเลย มันสิได้ถืกรางวัลที่ 1 ทุกอย่างให้เหมือนเดิมเลย หมุนหกประตูอยู่แล้วล่ะ
แม่นอยู่ค่ะ นี่เด้อ เอฟซีเอ้ย คุณพ่อคุณแม่มาแล้ว มาแล้ว ความฝันเนาะค่ะ ความฝัน กุมารไปเขียนให้แดงจึ่งขึ่งก็คือ 015
เมื่อวานนี่วัน
วันพระ
เป็นวันใน
วันแม่
แม่แห่งชาติบ่แม่นบ่
แม่นค่ะ
นั่นของจริงนะพี่น้อง
สามตัวแดงจึ่งขึ่งคือ 015 เด้อ เอฟซีฟังกันเด้อบัดเด้อ กุมารมากระซิบบอกแล้ว เขียนให้แดงจึ่งขึ่งพร้อม นี่คือความฝันโค้งสุดท้ายของคุณพ่อดาบศิลายองนะพ่อเนาะ
ครับผม
ก็เอาไปพิจารณาเบิ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะ ในการหาซื้อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นเด้อค่ะเด้อ เอฟซีเด้อ
ก็เป็นแนวทาง
ค่ะ เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
เลขวิ่งก็คือ 0 กับ 5 เหมือนเดิม
ถูกต้อง
นะ งวดที่แล้ว
เอากระสอบปานได้เลย วิ่งเอากระสอบปานได้เลย
งวดที่แล้วก็วิ่ง 6 กับ 1 กับ 6 มาล่าง 1 มาบนเนาะ
เอา 28 ล้านเลยเนาะ
งวดที่แล้วได้ 20 บ่แม่น 28 ดิ ได้มากกว่า 28 อยู่ เพราะว่าได้ล่างนี่ ล่างมันได้มากกว่าบน วิ่งเนาะค่ะ นี่เลขวิ่งของพ่อ ล่างมันได้ 4 ข้างบนมันได้ 3 เอาไปบวกเอาเองโลดเนาะ วิ่งตัวละ 4 ล้าน บนล่างของงวดที่แล้ว เนี่ย เข้าทั้งบนทั้งล่าง อุ้ย มาอีกแล้วเลขวิ่งเนาะ วิ่งมาอีกแน่ๆ บนล่างนี่ 0 กับ 5 งวดนี้ ของพ่อก็วิ่งอีกคือเก่าแม่นบ่พ่อ ตัวละ 4 ล้านคือเก่าบ่คะ หรือใด
แม่นครับ แม่น
งวดนี้ซื้อไปจักล้านแล้วพ่อ
บ่รวมตอกปอกแป๊กๆ เด้อ ตอกปอกแป๊กๆ บ่บอก บอกแต่แค่เลขวิ่งตัวละ 4 ล้าน
วิ่งตัวละ 4 ล้านบนล่างก็คือ 0 บน
แม่น
4 ล่าง 4 ล้าน 0 ล่างก็ 4 ล้าน 5 บนก็ 4 ล้าน
16 ล้าน
5 ล่างก็ 4 ล้าน รวมแล้วก็เป็นเท่าไหร่ 8 2 16 16 ล้าน ลงทุน 16 ล้าน
16 ล้าน ลอตเตอรี่อีก 5 ล้าน 2 แสนบาท
ลอตเตอรี่ 5 ล้าน 2 แสนบาท ต่างหากแล้วค่ะ
ก็บ่แม่นคนอวดรวยหรอก อวดรวยเด้อพี่น้อง คือเฮ็ดลงไปนี่ มันถูกมาตลอดแหม บ่ทันได้ขาดทุนเด้อพี่น้อง แล้วก็ขอบคุณคุณพ่อนายตำรวจอยู่จังหวัดสุรินทร์ที่แนะนำให้คุณพ่อไปซื้อที่ 95 ไร่ ราคาถูกๆ พี่น้อง ขอบคุณที่โทรมาคุยกันหลายวันแล้ว งวดนี้แหละ ถ้ามันแตกงวดนี้เดี๋ยวสิไป
ซื้อที่ที่สุรินทร์บ่คะพ่อ
แม่น
90 เท่าไหร่ก่อน 95 ไร่
95 ไร่ว่ะ
คันมันถืกก็สิได้ไปซื้อให้เพิ่นเนาะ คันเข้าเนาะพ่อเนาะงวดนี้
แม่น เพราะพื้นที่เดียวกันนะ เพิ่นบอกอะ
จ้ะ อยู่จังหวัดสุรินทร์
เพิ่นก็สิเป็นนายนอกนายหน้าก็บ่ว่ากัน แต่ว่ามันบ่ได้แพงอะนะ
จ้ะ
มันตกไร่ละแสนกว่าบาทหนึ่งแหม มันก็พอไปซื้อตัว
แม่นอยู่ดอกพ่อ เอาละเด้อ บัดนี้บอกละเด้อ สามตัว ความฝันโค้งสุดท้าย ผู้ใดมาบ่ทัน รีเบิ่งคลิปเอาเด้อค่ะ ย้อนเบิ่งคลิปเอา ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แล้วค่ะ เป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยแม่เด้อค่ะ สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามให้เป็นกระดิ่งแจ้งเตือนสีดำทั้งหมดนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ เด็ดๆ จากทางช่อง ขอกราบขอบพระคุณที่คนที่กดไลค์กดแชร์ให้เนาะค่ะ งวดนี้หยิบจับลอตเตอรี่ใบไหนก็ให้เป็นรางวัลที่ 1 หยิบใบใดก็ให้มีรางวัลทุกๆ รางวัลเนาะค่ะ ให้ได้ทุกๆ รางวัลเลย เฮงๆ ปังๆ รวยๆ หมานๆ ไปกับพ่อดาบเซียนระยอง สำหรับงวดนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ก็ 28 นาทีแล้วพ่อ <laughs> อวยพรให้เพิ่นแหน่บัดนี้ จ้ะ
อำลาพาจากคุณซะ
จ้ะ เอา พ่อเฮาลาไปพร้อมกันเนาะ ก็สิขอลาเอฟซีแฟนช่อง สำหรับงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2567 ซึ่งก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้ว ที่พ่อมาเล่าความฝันให้ฟังในมื้อนี้ ละแอดพร้อมกับคุณพ่อดาบ ก็จะขออวยพรให้เอฟซีแฟนช่องคุณพ่อคุณแม่ ให้ถืกให้เฮงให้ปังๆ หมานๆ ไปนำกัน ในงวดนี้ สำหรับคลิปนี้แอดกับคุณพ่อดาบ ขอตัวก่อนเด้อค่ะเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม
ค่ะ